เข้ามาแล้ว
เรื่องของเขาเนี่ยคือเรื่อง หอนอนสามตึกของค่ายทหาร นี่
หอนอนทั้งสามตึกนะหอนอนสามตึกของค่ายทหาร
หอนอนสามตึกของค่ายทหารเรื่องนี้คือเรื่องของคุณชินะครับคุณชิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณชิครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณชิ
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สงกรานต์เป็นไงบ้างครับ
อ๋อสงกรานต์ไม่ได้เที่ยวครับเอ่ออยู่ห้องอยู่ห้องกับแฟนครับ
อ่
อื
อ่า
าทีมคนอยู่บ้าน
ม happy happy ไม่เปียกไม่
happy นะ
ใช่ครับ
เปียก พี่ชี้อยู่กรุงเทพป่ะ
ผมอยู่เอ่อเรียกว่าในกรุงเทพก็ได้ครับผมอยู่รังสิตครับ
อ่า
อ๋ออ๋อประเทศรังสิต
ประเทศรังสิต
ประเทศรังสิต
อ๋อเข้าใจเข้าใจเออ
ใช่ครับประเทศรังสิตครับ
โอเค
ประเทศรังสิตก็รถติดติดหน่อย
อ่า
รังสิตมันร้ายนะแต่นั้น
งั้น
ใช่
ร้ายไหมครับรังสิต
อ๋อก็ถ้าตัวผมเองก็ร้ายอยู่
เอ็นน่
<laughs> อะไรอยู่
เอาเรื่อง
อ่า
เอาละ
โอเค
เอา
เออ
อ่าโอเคครับ
เรื่อง มาอย่าลืมปิดแชทด้วยนะ
คุณชีก็อ่าปิดแชทนะครับ
เออครับ
อ่าพยายามอย่าอ่านแชทเดี๋ยวค่อยไปไปเก็บรวบยอดทีเดียว
ครับผม
ใช่ครับ
หลังจากเราจบ
ค
<laughs> เพราะ
อืม
รับผม
เดี๋ยวจะเสียสมาธิได้
ครับผม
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 ได้ครับพร้อมเมื่อพร้อมเลยครับพี่ชีครับ
ครับผม
โอเคผมบอกก่อนว่าเรื่องนี้ค่อนข้างสั้นมากๆนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงที่ผมเจอในสมัยเด็กๆมันอาจจะสั้นแบบสิบห้านาทีจบเลยก็ได้หรืออาจจะเร็วกว่านั้น
ครับผม
เอาเลยครับ
คือเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องสมัยผมเรียนประถมผมเป็นเด็กมาจากภาคใต้ครับ ผมตอนเรียนประถมเนี่ยโรงเรียนในไทยมันจะมีการเข้าค่ายพักแรมเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นของลูกเสือของสาขาวิชาอื่นเช่นค่ายวิทยาศาสตร์ค่ายภาษา ตอนนั้นเป็นการเข้าค่ายของลูกเสือครับตอนนั้นผมอยู่น่าจะประมาณป สี่ถึงป ห้ามั้ง ตอนเด็กๆผมก็ตื่นเต้นครับค่ายลูกเสือเนี่ยเขาจะ ส่วนใหญ่ก็จะไปค่ายทหารได้ฝึกกับทหาร ตอนเด็กๆเราจะตื่นเต้นด้วยเราจะกังวลด้วยเพราะว่า เรามันจะมีเรื่องเล่าจากคุณครูจากเพื่อนๆกันเองว่าทหารฝึกโหดบ้างเหนื่อยบ้างแล้วก็อีกเรื่องนึงที่น่ากังวลก็คือเรื่องผี
อือฮึ
วันแรกที่ไปถึงค่ายครับการฝึกทุกอย่างก็ปกติดีครับเหนื่อยกันทุกคนกิจกรรมต่างๆก็ดำเนินกันไปถึงช่วงกลางคืน แล้วปกติแล้วเนี่ยการเข้าค่ายพักแรมกลางคืนเขาก็จะให้ นักเรียนทุกๆคนเนี่ยกางเต็นท์นอน ในพื้นเป็นพวกพื้นดินพื้นป่าอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมแต่ว่าของผมเนี่ย มันเป็นโรงเรียนเอกชนที่เพิ่งเปิดใหม่ แล้ว บุคลากรในโรงเรียนรวมถึงแบบ เอ่อตัวผู้ปกครองก็ค่อนข้างกังวลเพราะว่านี่เป็นเข้าค่ายครั้งแรกของโรงเรียนเลย ก็เลยขอให้ทางค่ายทหารเนี่ยจัดเตรียมที่นอนบนอาคารให้หน่อย ซึ่งส่วนห้องที่ใช้นอนเนี่ยมันจะเป็นชั้นสองของอาคารหลักครับ อาคารหลักให้นึกว่าเป็นอาคารยาวๆที่ชั้นล่างเนี่ยจะเป็นพื้นที่ใช้สอยไม่ว่าจะเป็นแบบเป็นโซนครัวบ้างเป็นโซนห้องทำงานของทหารคนนู้นคนนี้บ้าง
อืม
ส่วนชั้นสองจะเป็นห้องยาวๆเลยครับตลอดตัวอาคารแล้วก็จะมีเตียงอยู่เป็นสิบสิบเตียงตั้งห่างกันประมาณหนึ่งเมตรแต่จะไม่มีผนังกั้น <clears throat> ก็คือทุกเตียงสามารถมองเห็นกันได้หมดเลยแบบสุดอาคารฝั่งหนึ่งมองเห็นสุดอาคารอีกฝั่งหนึ่งเตียงเราสามารถตะโกนคุยกันได้
อืม
ส่วนข้างบนเพดานนะครับจะไม่มีฝ้ากั้นเราจะสามารถมองเห็นโครงสร้างหน้าจั่วของอาคารได้เลยแล้วก็จะมีคานไม้เหมือนที่คอยใช้กระจายน้ำหนักแล้วก็เอาไว้แขวนพัดลม
อืมอืม
ด้วยตัวอาคารที่มันสร้างจากไม้ตลอดเวลาพื้นก็เป็นไม้ทุกหลายๆที่ของอาคารก็จะเป็นไม้เพราะฉะนั้นเดินก็จะมีเสียงออดแอดออดแอดเป็นปกติเนาะอันนี้คือลักษณะของหอนอนจะมีทั้งหมดเอ่อสามหอนอนซึ่งจะเป็นของลูกเสือลูกเสือเนี่ยสองหอแล้วก็เป็นของเนตรนารีก็คือแบ่งเป็นชายหญิงด้วยความประชากรหญิงมันน้อยกว่าในโรงเรียนผมเนาะ
อืม
ผมได้นอนตึกแรกผมจะเรียกมันว่าตึกแรกคือสามตึกเนี้ยมันจะเรียงกันผมไม่รู้จะอธิบายยังไงให้นึกภาพเป็นเลขสามโรมันนึกออกไหมฮะ
อ่าอ๋อเรียงขีดยาวๆเลยแนวอ่า
เรียงขีดยาวๆใช่ครับ
อืม
แล้วก็อ๋อทางขึ้นชั้นสองเนี่ยไม่ใช่ทางขึ้นจากตัวอาคารเองนะเป็นทางขึ้นที่อยู่ข้างๆอาคารให้นึกภาพว่ามันเป็นบันไดอะครับที่เอ่อสองด้านขึ้นไปขึ้นไปจบกันตรงกลางแล้วเป็นระเบียงค่อยเดินเข้าตัวอาคาร
อ่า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 
พอนึกนึกภาพออกไหมฮะซึ่งตรงระเบียงตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นที่ที่เอาไว้ให้นักเรียนทำหน้าที่เฝ้าเวรยามมันก็เหมือนการฝึกระเบียบของทหารนั่นแหละว่าคุณต้องมีระเบียบวินัยคุณต้องมาดูตรงนั้นก็จะมีเก้าอี้ให้สองตัว
อ่าฮะ อือฮึ
ทั้งวันแรกแล้วก็วันที่สองเนี่ยผมได้เฝ้ายามทั้งคู่เลยก็ก็คือซวยนั่นแหละแต่ว่าในหนึ่งเตียงเนี่ยจะมีนักเรียนสองคนซึ่งการเฝ้าเวรยามเขาจะแบ่งครับเป็นตีหนึ่งถึงตีหนึ่งถึงตีสองเป็นของเตียงนี้เท่ากับว่าการเฝ้าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะมีนักเรียนสองคน
อือฮึ
ซึ่งคนที่นอนเตียงเดียวกับผมเนี่ยเป็นเพื่อนผมจะเรียกเขาว่าวีแล้วกันวีเป็นผู้ชายตัวสูงถ้าเทียบกับวัยประถมคือเขาเกือบเกือบร้อยเจ็ดสิบร้อยร้อยเจ็ดสิบนิดๆแล้วคือเขาสูงมากแต่ว่าเขาเป็นคนกลัวผี
อืม
วีเป็นคนที่สนิทกับผมมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ก่อนมาเข้าค่ายสนิทกันเป็นปีแล้วครับชอบเล่นด้วยกันสิ่งหนึ่งที่วีเป็นก็คือเป็นคนกลัวผีมากวันแรกที่เฝ้ายามเนี่ยโอเคผมเฝ้าช่วงตีหนึ่งถึงตีสองโอเคผมไม่ได้ติดอะไรผมก็นั่งเฝ้าไปวันแรกมันไม่มีอะไรเลยครับมีแต่ยุงยุงเยอะมาก <coughs> พอถึงวันที่สองเนี่ยการฝึกก็โอเคดำเนินกันต่อไปเหมือนเดิมกลับมาตอนกลางคืน เหนื่อยมากแล้วครับวันนั้นแต่ว่าการเข้าค่ายปกติมันก็คือ เอ่อสามวันสองคืนก็คือเช้าวันที่สามก็จะเดินทางกลับกันเนาะ
อืม
วันที่สองผมก็ยังโดนให้เฝ้ายามอีกซวยมาก ผมก็รอบนี้ผมได้รับหน้าที่ให้เฝ้ากันช่วงตีสองถึงตีสามครับหนึ่งชั่วโมงผมกับวีสองคน โอ้ไม่ไหวแล้ววันนี้เหนื่อยรีบนอนวันนั้นรีบนอนมาก นอนพร้อมวี ก็ถึงเวลา
อืม
ก็โดนปลุกครับโดนปลุกเหมือนมาปลุกว่าเอ้ยถึงกะของเราแล้วนะเราต้องออกไปแล้วนะโอเคผมก็ลุกกันไปครับ <coughs> เวลาเข้าค่ายพักแรมแบบนี้เนี่ย เด็กๆไม่อนุไม่ไม่ได้รับอนุญาตให้เล่นโทรศัพท์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นการนั่งเฝ้าเวรยามกับเพื่อนแบบไม่มีโทรศัพท์เนี่ยมันก็คือการที่เราได้นั่งคุยกับเพื่อน ไปเรื่อยๆให้เวลามันหมดแล้วเราก็มองรอบๆวีมันก็ทักผมขึ้นมาครับว่า เอ้ยยังไม่ถึงเวลาของเราเลย ผมไม่ได้พกนาฬิกาติดตัวครับผมก็เลยดูที่นาฬิกาข้อมือของวีมันอยู่ที่ตีหนึ่งสี่สิบ
อืม
แต่ว่าเวรผมต้องเข้าตีสองถึงตีสาม ผมคิดในใจนะแบบไอ้เวรนี่แต่ก็ไม่ได้อะไรครับเพราะว่านั่งให้มันครบๆไม่อยากมีปัญหาคือผมก็เข้าใจว่าคนอื่นๆก็เหนื่อยกัน เงินนั่งให้มันไปตีสามนั่นแหละนะ นั่งไปได้สักพักก็เหมือนคือเหมือนเมื่อคืนเลยครับยุงเริ่มกัด ผมก็เลยบอกให้วีเนี่ย ไปเอายากันยุงให้หน่อย วีบอกกูไม่มีว่ะ อ้าวเมื่อวานมึงใช้อะไร กูไปใช้ของ เพื่อนที่มันนั่งก่อนหน้ารอบนี้กูไม่ได้ขอมาเอ้ามึงไปขอมาดิ มันก็เดินออดแอดออดแอดเข้าไปครับ พอไม่มีเพื่อนคุยแล้วครับมันก็กลายเป็นว่าเราไม่รู้จะคุยกับใครเลยเราก็มองไปรอบๆอืม แล้วสายตาผมก็ไปสะดุด กับเอ่อ เงา เงาหนึ่งเงาตรงนี้จะอยู่ ทางระหว่าง ระหว่างตึกสองตึกที่เรียงเป็นเส้นเป็นขีด
อืม
แล้วที่แรกผมยังไม่ได้เอะใจอะไรผมก็แบบ เงาอะไรเพราะว่าสายตายังไม่ได้ปรับกับความมืดผมก็มองสลับไปสลับมาที่ที่มีแสงไม่มีแสงอะเนาะ แล้วพอมันไม่มีอะไรให้โฟกัสแล้วครับไม่มีเพื่อนให้คุยเนี่ยผมก็เลยนั่งโฟกัสเงานั้นไป พอสายตามันเริ่มจะปรับกับความมืดแล้วเนี่ย ผมก็เห็นว่าเป็นเงาของผู้ชาย ใส่ชุดทหารแบบเขลอะๆเลอะๆยืนมองตรงมาทางพวกผมเลยผมผมหมายถึงเขายืนตรงมาทางพวกผมซึ่งผมไม่เห็นสายตาเขานะไอ้ผมก็คิดว่าเฮ้ยไม่มีอะไรหรอกก็ แค่ทหารเขามาดูว่าเรา เฝ้าเวรจริงหรือเปล่า แล้วนั่งไปอีกสักไม่เกินสองนาทีครับผมเริ่มผมตอนเด็กๆผมเพิ่งคิดได้แบบเฮ้ยไม่ใช่แล้วทหารชุดเลอะๆเหรอมันจะมาดูเหรอแบบเขาจะทำให้ตัวเองเลอะทำไมทำไมเขาไม่ยืนดูเฉยๆจังหวะนั้นวีเดินออกมาพอดี เสียงออดแอดออดแอดมา ผมหันหลังให้เงานั้นครับ แล้วผมก็หันไปหาวี วี มึงเห็นไหมวะ แล้ววีอะไรของมึงวะไหนไหนไหนผมอ่ะไม่อยากหันไปเพราะผมกลัวว่าถ้าผมไปทักเขาหรือว่าอะไรอาจจะเป็นคนหรืออาจจะเป็นผีผมกลัวว่ามันจะแบบเขาจะรู้ตัวเขาจะรู้ตัวว่าผม เขาเห็นผมแล้วอะไรประมาณนั้น
อือฮึ
ผมก็บอกข้างหลังกูไกลๆข้างหลังผมก็พยายามชี้ผ่านตัวผม พอวีมันนิ่งอะครับมันเหมือนนิ่งมันเหมือนแบบสะดุดกับอะไรสักอย่างนั้น ผมก็เลยถามเอาชัวร์ว่า มึงว่าใช่ไหม เออ กูว่าใช่ แล้วพวกผมก็เลยดูเวลากันครับ อ๋อตีสองครึ่งผมก็ผมก็เลยบอกว่าเออ วีไปเลยไปเรียกคนต่อไปเลย พวกผมก็เลยเดินเข้าไปเรียกคนต่อไปมานั่งต่อ นั่นแหละครับให้เขารับกรรมต่อไปผมผมก็รู้แล้วเราว่าคนก่อนหน้าเขาทำไมถึงเรียกผมเร็วขนาดนี้ ก็นอนขวัญผวากันทั้งคืนไป จนเช้ามาครับ เป็นวันกลับแล้วมันถึงเวลาที่ทุกคนจะรวมตัวกันเพื่อรอกลับบ้าน แต่ว่าทหารเขายังไม่เรียกรวมให้เข้าแถวอะไรเพราะฉะนั้นเวลานี้มันก็จะเป็นเวลาที่เด็กๆทุกคนจะเดินไปคุยเล่นไปทำนู่นทำนี่อะไรกันของตัวเองใครอยากเข้าห้องน้ำใครอยากไปนั่งคุยกับเพื่อน ผมก็ไปหากลุ่มเพื่อนอีกกลุ่มนึงที่ ผมไม่ค่อยได้เจอในค่ายแต่ว่าเป็นกลุ่มเพื่อนที่ผมสนิทอยู่แล้ว กำลังนั่งคุยอะไรกันสักอย่างผมก็อยากเข้าไปร่วมบทสนทนาผมก็เลยเอ้ยเป็นไงวะพวกมึง ผมแค่อยากคุยตามภาษาเพื่อนนะครับ เพื่อนคนที่อยู่ใกล้ที่สุดเนี่ยหันมาบอกผมหน้าตึงเลย เมื่อคืนกูเจอผี มึงเจอปะ แล้วเพื่อนคนนี้เขานอนอยู่อีกอาคารหนึ่งของผม แล้วผมก็เลยเฮ้ย กูเจอเนี่ยกูเล่าให้ฟังเลยกูเจออย่างนี้กูเจอเป็นเงาก็เล่าเหมือนที่ผมเจอไป เพื่อนเออว่ะกูว่าน่ากลัวนะ แต่ของกูก็น่ากลัวอยู่ กูตื่นมาตอนเช้าอ่ะ มีเพื่อนกูที่เตียงมันอยู่ใกล้ประตูระเบียงทางออกอ่ะ สี่เตียง เตียงนึงนอนสองคนได้ไหมแม่งมีแปดคน แม่งทำท่าจัดแถว ท่าจัดแถวมันคือท่าที่ ยืนตรงแล้วก็เอามือเหยียดไปแตะไหล่คนด้านหน้ามือขวา
อือฮึอืม
แล้วมัน นอนหงายกัน แปดคนทำท่านั้น แล้วแม่งก็เล่าว่ามีทหารมาฝึกโหดใส่ แล้วมันฝันเหมือนกันแปดคน ทำท่าเดียวกัน มึงว่าหลอนนะ โอ้เชี่ย เรื่องมึงแม่งก็น่ากลัวว่ะ
อืม
แล้ว มีอีกคนนึงครับเพื่อนผมอีกคนนึงอันนี้ไอตัวเตี้ยๆเลยผมจะเรียกมันว่าซี ไอซีเดินมา เอ้ยพวกมึง มึงรู้เรื่องอาคารนอนหญิงหรือยังวะ ว่าทำแบบ อะไรวะอาคารนอนหญิงมีอะไร มันบอกผมว่า ตึกนอนหญิงที่อยู่ท้ายสุดอะครับ มีเพื่อนผู้หญิงสองคนอันนี้เป็นเพื่อนผู้หญิงที่ผมรู้จักอยู่แล้วแต่ว่าผมไม่ได้สนิท
อืม
ผมจะเรียกเขาว่า A กับ B A กับ B เนี่ยเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆขาวๆเลย ที่ตัวติดกันตลอดเหมือนแบบ feel feel แบบว่าเป็นผู้หญิงดูแลตัวเองหน่อย ก็จะรู้จักกันดีรักสวยรักงาม
อืม
ก็ไปด้วยกันครับไปจนเป็นคนที่สนิทกันมากๆสองคน แล้วเข้าค่ายก็ได้นอนเตียงเดียวกันด้วย คืนที่สองครับ A A จะเป็นคนนอนด้านซ้ายของเตียงเพราะฉะนั้นด้านขวาก็จะเป็น B A เนี่ยเป็นคนนอนตะแคงซ้ายก็คือหันหลังให้ B แต่ว่าในคืนที่สองเนี่ย A นอนไม่หลับ ไม่รู้เลยทำไมว่า A ถึงนอนไม่หลับ พอคนนอนไม่หลับก็จะพลิกตัวไปมาเนาะ A พลิกตัวไป เห็นอีกฝั่งเห็น B ก็คืนที่แล้ว B นอนหงายเออคืนนี้นอนหงายปกติคงจะหลับไปแล้วแหละ แล้วพอยังนอนไม่หลับตามันก็ไม่ปิดแล้วก็เห็นว่า มองไปรอบๆเห็น B นอนหงายนี่แหละเหมือนปกติเลยแต่ว่าที่แปลกคือ B อะครับ นอนลืมตา ลืมตาค้างเลยครับค้างแบบเหมือนกำลังตกใจหวาดผวาอะไรสักอย่างอยู่
อืม
ซึ่ง A ในวัยเด็กก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยทำยังไงดี แบบเพื่อนเป็นอะไร แล้วเนี่ยฝันร้ายเหรอเฮ้ยหรือว่าที่มืดมันเหมือนลืมตา ไม่รู้ช่างมันเอาเป็นว่าเออไป ก็ช่างหัวมันครับ แล้วก็ A ก็โอเคนอนพลิกข้างนี้ก็ไม่หลับนอนหงาย พอนอนหงายอะครับ อย่างที่อายไปอธิบายไปตอนแรก อาคารนอนมันมีคานไม้ซึ่งพอเงยขึ้นไปครับ บนคานไม้ มีเชือก ที่ผูกคอหญิงนางรำอยู่คนหนึ่ง ปลายเท้าครับอยู่ที่หน้าเลย
อืม
คอที่โดนผูกพับลงมาหาสองคนนึกภาพคนโดนผูกคอแล้วคอมันพับลง
อืม อืม
ตาเปิดโพรงกว้างแบบมีเลือดไหลออกจากตา กลายเป็นว่ากรี๊ดวุ่นวายกันตั้งแต่ ยังไม่ถึงเวลาตื่นเลยประมาณตีสามตีสี่ ผมก็เลยเชี่ย เจออะไรกันมาวะก็ มันกลายเป็นเรื่องเล่าของโรงเรียนผมไปสักพักหนึ่งเลยเรื่องนี้
อืม
คือมันมีเรื่องเล่าที่ผมไม่รู้จริงไหมจากเพื่อนผมที่เขาเล่ากันมาผมไม่รู้ว่าเรื่องที่เด็กพูดมันจริงกันแค่ไหนนะว่าอาคารนั้นนะเป็นอาคารที่แบบเขาใช้ไม้แบบดีไม้แบบไม้ตะคงตะเคียนอะไรไม่รู้ที่เขาจะบอกกันนะว่าเฮ้ยไม้นี่มันมีมีนางรำเคยตายมีเรื่องราวอะไรนะแต่ทุกคนจะพูดกันว่าตึก
อืม
ที่นอนของเนตรนารีตรงนั้นน่ะ เอ่อ เฮี้ยนที่สุด
อืม
เขาจะพูดกันว่าดุที่สุดประมาณนั้นครับ
อ๋อ
กลายเป็นว่าหลอนแบบมีระดับผมรู้สึกว่าของผมนี่ซอฟต์สุด
อืมแค่เห็นคนยืน
อ๋อที่เราเจอ soft ที่สุด ก็จะเรียงกันไปเป็นตึกเป็นตึกเลย
ใช่ผมรู้สึก
ทีละตึก
เป็นตึกเลย
อืมอืม
อื
ใช่ครับ
ม
เหมือนตึกที่คุณชี้อยู่ไม่มีอะไรตึกที่หนึ่งมองไปตึกที่สองที่เห็นทหารเดิน
อืม
ถูกไหม
เขาจ้องหน้ามาอยู่ใช่ไหม
ใช่อะ เหมือนเหมือนเหมือนเขายืน
อ่า
อืม
ดูเฉยๆเลยเขาไม่ได้เดิน
อ่าแล้วเขา ที่เราเห็นในตึกที่สองก็เข้าฝันเพื่อน
เข้าฝันเพื่อนไปทำโทษ
ไปทำโทษ
ไปไปวัก
อ๋อเป็นลำดับ
ไปคนนั้น
เป็นลำดับ
เออ
อืมที่ทำอยู่เราก็ไปเห็นว่าเขากำลังทำโทษอยู่แหละแต่เขายืนอยู่เฉยๆ
อืม อื
อ่าเพราะเรามองจากอีกตึกหนึ่ง
ม อ๋อ
อ๋อ
เขา
หรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้
เออ
<laughs> เออเออ
เออ
ไม่รู้เลยครับอันนี้เป็นเป็นที่ค่ายผมขออนุญาตไม่พูดชื่อแล้วกันนะเดี๋ยวเด็กๆจะกลัวกัน
อืม
แต่อันนี้ก็คือเห็นหลายคนสงสัยก็คือมีเข้าเวรกันตั้งแต่ประถมเลยเหรอ
อืม อืม
ตอนนี้ผมก็เพิ่งรู้
ใช่ครับ
อันนี้ปะอันนี้
เหมือนกัน
เขา
ปอปออะไรครับ ตอนนั้นพอจำไม่ได้
ช่วงตอนตอนนั้นผมอยู่ป ห้าครับแต่ว่ามีรุ่นพี่ป
โอ
อ๋อ้
หกไปด้วย
อ๋
โอ
อืม้
อ
เออก็เพราะกันแล้วก็เห็นหลายคนพิมพ์อยู่ว่าเอ้ยมันก็มีจริงๆหลายบางบางที่บางโรงเรียน
ก็ เออใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่เพราะมัน
อันนี้
เด็กเข้าเวร
เป็น
อันนี้ก็คือเป็นเป็นค่ายค่ายต่างค่ายค่ายที่ต่างจังหวัดที่ทางภาคใต้เหรอฮะ
ตีสองตีสาม
ใช่ครับอ๋อแล้วก็ค่ายนี้อันมันมันที่อาจจะมีเข้าเวรเป็นเพราะว่า
อ่า
นี้เขามีชื่อเสียงกันว่าเวลาเข้าค่ายฝึกโหดด้วยอ่ะ
อ๋อค่ายนี้ฝึกโหด
อ๋อเป็นค่ายทหาร
อ
ครับผมเขา
ืม
ไง
จะพูดกันอย่างนั้น
ใช่ไหมอื
อ่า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 
ใช่ครับ
ม
ก็ไม่แปลกไม่แปลก
ไม่แปลกไม่แปลก
สำหรับบ้านเรา
ใช่เพราะแต่ละที่ไม่เหมือนกัน
อืมใช่แต่ละที่ระดับความ
อืม ความเลเวลความอ่าไม่
เคี่ยวไม่เหมือนกันใช่
อื
เหมือนกันแล้วเป็นเพราะปห้ามันเป็นสามัญรุ่นใหญ่แล้วนี่ใช่ไหม
ม
เป็น
ใช่
อืม
ชุดสีกากีแล้วใช่ไหม
ครับเป็น เป็นชุดสีกากีเต็มแล้วครับ
อ่า
อืมเนี่ยแอน
ก็อ่า
แต่ผมรู้สึกว่าในในในมุมของผมเองการเฝ้าเวรยามไม่ไม่ได้หนักหนาเกินไปสำหรับเด็กประมาณนั้น
อ๋
อืมอืมอืม
แต่ว่า สิ่งที่ผมเจอนี่มันก็หนักเหมือนกันนะ
อ
อ่า
อืม
ผมก็เคยเข้าเวรตอนเป็นทหารอ่ะมัน
อืมอืม
น่ากลัวมากเลยนะตอนนั้นอ่ะผมแม่ง
เงียบเลยฮะ
มีเรื่องหนึ่งไหนๆคุณชี้อยู่แล้วคือมันไม่ได้เป็นเรื่องผีขนาดนั้นหรอก
เอาละ อ่า
เป็นฝึกทหารอ่ะมันจะมีเข้าเวรแล้วเรือนนอนอ่ะมันเป็นแบบที่ คุณชี้เล่าเมื่อกี้เป๊ะเลย
เป๊ะ
ไม้ขึ้นไม้เดินมามีเสียงตั้งแต่บันไดขั้นแรกยันขั้นสุดท้าย
ก็
เดินทั้งทั้งทั้งเรือน
อืม เป็นอาคารไม้แบบเก่าอ่ะ
เป็นอาคารไม้แบบเก่ายาว
มัน pattern น่าจะเป็น pattern เดียวกัน
เดียวกัน
ๆใช่
หมด
ใช่อืม
แล้วเข้าคนเดียว
เหรอ
อ่ะเพราะอันนี้เป็นอาชีพแล้วไง
คนเดียวเป็นเวลาประมาณ เออเป็นมืออาชีพ
อ๋อเออใช่
<laughs> จะว่ามืออาชีพเว้ยเป็นเวลาประมาณสองสามชั่วโมงมั้งก็คือนานอยู่
<laughs> โอ้ เออ
ใช่แล้วก็ก็จะเวียนเวียนกันเข้าเวรไปแต่ละคนแต่ละคนอะไรเงี้ยแล้ว ตอนนั้นก็เข้าไปอยู่ ครั้งแรกเลยมั้งโหมันมันเบื่อมากโทรศัพท์มือถือก็ไม่มีเพื่อนคุยก็ไม่มีวิวก็ไม่มีให้มอง
อืม มืดไปหมด
มีแต่ต้นไม้กับลานกว้างๆโล่งๆอ่ะแล้วก็มองเข้าไปในเรือนมันก็เป็นแบบเป็นคนนอนกลนกันคือ
อืม
จนกระทั่งมันได้ยินเสียงเว้ยวุบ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 ดังเต็มวุบวุบเป็นเหมือนแมลงบินผ่าน แล้วมันมันมีไฟอยู่ดวงนึงเนาะ
อืม อ่า
เห็นเป็นแมลงตอมไฟ อ๋อโอเคมันมืดไงไม่แปลกแมลงตอมไฟ
อืม
ทำไมแมลงมันตัวใหญ่วะ
เฮ้ย
แมลงตัวใหญ่อะไรวะแม่งมีตัว ชนไฟปุ๊บกระเด้งมังเกงปุ๊บโอ้โหแมลงสาบตัวแบบ ตัวเท่านิ้วอ่ะ
โอ้ย
โอ้โหตอนนั้นนี่ศึกแล้วศึกระหว่างทหารกับแมลงสาบ
อืมลบกับแมลงสาบ
เจม
แล้วแม่งสลัดไม่ไปด้วยมันมันมึนอ่ะเหมือนมันมึนแสงมาแล้วอ่ะมันสลัดไม่ไปทำอะไรไม่ไปโอ้โหแล้วคือมัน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 เยอะตรงนั้นมันมันบินแบบชน
เออเออ เออ
มันหลายตัว
อ่า
โอ้โห
อ่า
ได้นั่งระแวงแมลงสาบทั้งเวร
โอ้ยตาย
อ่ะก็บอกว่าไม่มีอะไรทำ
นี่เลย
นี่เลย
โอ้โห แต่น่ากลัวน่ากลัวมาก
เออ
ตัวใหญ่ด้วยตัวตัวเท่านิ้วชี้อ่ะ
อ่า
แบบอย่างนี้เลยความยาวมันอ่ะ
อืม เออ เออแต่พี่
อ่า
อ่ะ
ชิเสียงหล่อมากเลย
เออพี่ชี้เสียง
ใช่มี
อืม
หล่อไหม
มีมีคนมีคนชมในแชทเยอะ
ปกติมีมี ใช่มีแบบ
เออ
เขาคิดกันว่าเป็นพี่แทนอะไรเงี้ยหรือหรือหรือเป็นแบบ
เออ
VTube หรือ VTuber ไหม
เออเออ นะเออดู
มีพี่ชี้มีมีแบบมี
อ๋อครับ
เออ
ภาคเสียงมีอะไรด้วยไหมครับ
เออมีงานพากย์เสียง
เราบอกไม่ได้บอกเรื่องนี้เขา
เอ่อ
เออหรืออ๋อหรือบอกอ๋อบอกไม่ได้เหรอ
บอกไม่ได้เขาบอกกันไม่ได้ใช่
ไม่ผมเออผมผมมีส่วนที่พูดได้คือผมพยายามฝึกอยู่ครับผมอยากเป็นนักพากย์
อ่
อ๋
อ๋อโอเคครับโอ
า
อ
เคครับนี่อันนี้อันนี้คือ
อืม
ครับผมแล้วก็ผม
ได้รับคำชมกันไปแล้ว
ครับแล้วก็ผมผมเรียนอยู่เอ่อสาขาดุริยางคศาสตร์ด้วย
อ๋อ
อ๋อเป็นรุ่นน้องพี่จอร์ด
อ่าเออสายพี่จอร์ด
เอ่อผมแต่ผมผมอยู่มหาลัยรังสิตอะ
<laughs> คนละคนละมอ
อ๋อคนละมหาลัยแต่ก็คือดุริยางค์เหมือนกัน
อ๋อ อ่าโอเคโอเค
แสดงว่าจบมาก็ต้องเป็น
ครับผม
engineer
อุ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผม
เอาไม่ใช่อ่ะ
ผม <laughs>
<laughs> ไม่ใช่
เออจะให้เป็นวิศวะ
อ่าวิศวะ
เออ
ทำไมคนทักผมเป็นพี่แทนนี่เต็มเลย
โอ้
เออ
อ่า
เสียงคล้ายเสียง
ใช่เสียง
น่าจะขาย
คล้ายจริง
เสียงคล้าย
น่าจะขาย
คล้ายคล้ายเสียงคล้ายทันนี่จริง
พี่แทนใช่คล้ายพี่แทน
อ่าแปลว่ามีมีโอกาส
อืม อืมอืม
มีโอกาสในเส้นทางนี้
อ่าใช่
อ่า
สู้ๆครับผมสู้ๆครับยังไงเดี๋ยวรอติดตามเรื่อยๆนะครับถ้ามีเรื่องอื่นเรื่องอะไร
ครับ
อยากมาเล่าอีกก็ได้นะเออ
ก็
อืม
ครับแวะเวียน
ได้นะ
ครับผม
กันมาได้เมื่อพร้อม
แวะเวียนกันมาได้ใช่ครับพร้อมเมื่อไหร่ก็ไว้แวะเวียนมาขอบคุณมากนะพี่ชิ
ครับ ขอบคุณพี่ชิครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับรังสิตออนไลน์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
<chuckles>